ตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบแปดโมงแล้วนะครับ แต่หมอกแน่นมากนะครับ หมอกลงแน่นมากนะครับ คือแบบ โอ้ดูถนนครับ นี่นะ ไม่รู้เขาเรียกหมอกหรืออะไรนะ แต่คือแบบลงแน่นมากนะ โห อากาศดีมากเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตกสปิวนะก็หมายที่เรามาวันนี้ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำตะกุดนะครับ หรือว่า จริงๆเรียกว่าเป็นบ่อก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นอ่างอ่างที่แบบไม่มีขนาดใหญ่มากนะครับ เป็นบ่อของหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งใจมานั่งตกสปิวเล่น แต่ปลาที่เนี่ยปลาเยอะนะครับ แล้วก็ปลาใหญ่ด้วย แต่น้ำมันค่อนข้างลึกนะ จะทำให้การตกปลาเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับ เวลาน้ำมันลึกมากๆเนี่ยปลามันจะไม่ค่อยลงกินเหยื่อนะครับ ก็หมายเนี้ยจริงๆเราก็เคยมากันหลายครั้งแล้วนะ แต่ไม่เคยถ่ายคลิปลงเลยนะครับ น่าจะไม่เคยเลยนะครับ ครั้งนี้ก็เดี๋ยวมาลอง ตกสปิวเล่นดูว่าจะมีปลาอะไรรับแขกกันบ้าง ถ้าฟุกๆเนี่ยก็มีปลาอีกานะ มีปลาสวายนะครับ ถ้าตัวใหญ่ๆนะ อาจจะ ได้ลุ้นอยู่นะครับ ลองติดตามรับชมกันดูครับ มีลุ้น โดนโดนโดน โอ้ สองตัวแล้วนะ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในป่าอยู่นะ วัดเบาๆ ไม่ต้องวัดแรง อ๋อ คือ เนี่ยหลักการคือวัดเบาๆนะ คือคนกินเนี่ยสายมันวิ่งปุ๊บเนี่ย ยกคันขึ้นเฉยๆพอไม่ต้องสับนะครับ มาแล้ว โดนแล้ว โอ้ อืม ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ จับเทคนิคได้แล้วนะคือมันต้องแบบปล่อยสายไหลสวยๆไปเลยนะปื๊ดแล้วสับนะโดน ปั้นเหยื่อเม็ดเล็กๆนะ ครับ ตัวเบ็ดก็ใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะ เวลาปั้นเหยื่อก็ พยายามปั้นให้ก้อนเล็กที่สุดนะ จะได้ประมาณนี้นะครับ หนวดนิ่ม โยนไป โดนนะครับ โดนนะครับ ไหลจมไหลจม ตะเพียนไซส์นี้นะเยอะจริงๆ ปุ๊บเลยนะกินเลย ดึงซ้ายดึงขวา ปื๊ด โอ้โหโดนสวย สวย สองหน่อ สอง หน่อโอ้โหสองหน่อ ทีเดียวสองตัวนี่ถ้ามีเบ็ดสามตัวนี่ก็ติดสามตัวแล้วเนี่ย อืม <laughs> มั้ง เดี๋ยว เราพักเบรกนิดนึงนะครับไปกินหมูปิ้งก่อนนะ เนี่ย เบรกนิดนึงนะตอนนี้ก็ปลารวมเนี่ยน่าจะได้อยู่ราวๆ เกือบเกือบกิโลแล้วนะคือได้เยอะมากนะไซส์นั้นเกือบเกือบโลนี่ เยอะมากนะครับ นั่งตกไปเรื่อยๆนะครับ ตะเพียน ครับโอ้โหตะเพียนนะ ใสสวยเลยนะ ยอด อะไร อะไรวะ โอ้เกี่ยวหลัง ว่า โอ้โห
โอ้โหโดนหาง
เกี่ยวหาง เกี่ยวหางมาเฉยเลยนะ
หายไปเลย
หมู
อ้าวโดนตัวใหญ่มั้งน่ะ ติด
ไหนไหน
โอ้ปลาเด้อ กระมัง
ไปไงครับเนี่ยปลากระมัง เป็นปาก เต็มคางนะครับตัวนี้ ไปแล้วไปแล้ว ไม่รอดเดี๋ยวไปเก็บปลาใส่กระชังก่อน รอดนะโอ้โหลงน้ำไปแล้ว
เอาเอาตอน
ถอนแล้วถอนแล้วเดินแล้วเดินแล้วถอน
ไม่
โอ้
มันลอยกินย้ำเผือละ โอ้มังใหญ่นั่นน่ะ พอตีใหญ่อีกแล้วพอตี โอ้
เอียนโอ้เข้าแล้ว
ตะเพียนใหญ่อ่ะ
เข้ายากอ่ะ
อ๋อ
โอ้กับอมัง
เอามัง ก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์จักเทีย
โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามแล้วนะ ปลาที่ได้วันนี้ก็เยอะพอสมควรเลยนะน่าจะประมาณ สามถึงสี่ กิโลได้นะเพราะว่าปลาตะเพียนเนี่ยกับปลากระมังเนี่ยโอ้โหปลากระมังนี่ไซส์ใหญ่เลยนะปลาตะเพียนก็ไซส์สวยนะครับประมาณสามตัวโลสี่ตัวโลเลยนะแล้วก็ได้หลายตัวด้วยนะครับปลากระมังเนี่ยส่วนปลาตะเพียนไซส์เล็กๆเนี่ยได้เยอะมากนะครับกินดีมากใครอยากจะมานะเน้นเป็นชุดอุปกรณ์เบาๆนะครับแล้วก็ตั้งเป็นไม้ตายเลยนะเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยมันจะมีลมแรงนะครับ ก็คือเราก็ตั้งยาวเลยตั้งไม้ตายจะได้ไม่ต้องกลัวลมนะถ้าไปตั้ง balance อะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอลมอะไรเงี้ยพัดเพราะว่าลมแรงพอสมควรนะครับ พอใช้เป็นอุปกรณ์เบาๆนิดนึงนะครับทุ่นเล็กๆนะครับตะกั่วน้อยๆนะใช้ ตัวเบ็ดเนี่ย ศูนย์จุดสาม นะที่ผมใช้คราวนี้นะก็จะวัดโดนพวก ไซส์เนี่ยง่ายนะครับมันจะดูดเข้าไปง่ายแล้วเหยื่อเป็นนวดนิ่มนะ สองตะขอชิ่งสั้นตัวหนึ่งชิ่งยาวตัวหนึ่งนะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะวันนี้ผมมันมาก วิทย์กันแบบสุดยอดจริงๆนะมันจะกินช่วงเช้าๆนะครับแล้วก็ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยมันจะเงียบ แล้วก็จะมากินอีกทีช่วงเย็นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยถ้าใครอยากได้พิกัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่เวลาผมลงนะครับบ๊ายบายครับลาไปก่อนคลิปนี้